สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนสิมาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายอย่างดอก หน้าคุณต้น <laughs> ขอบคุณทุก comment ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนกินยาหลายซะได้บุ คิ้วป้าเดือนก็โลน ผมก็โลนเนาะค่ะเนาะ จักเป็นนำยาหรือเป็นนำสุขภาพร่างกายป้าเดือนบ่ดี ป้าเดือนก็บ่ฮู้คือกัน คิ้วป้าเดือนก็โลนใกล้สิเบิดแล้วนะ เบิดแล้วก็มีดอก เพราะว่ามันเป็นเงาคิ้วซื่อ คิ้วป้าเดือนโลนเบิดแล้ว ป้าเดือนเขียนเอาซื่อๆเด้ เขาบอกให้ป้าเดือนไปสักอยู่ ป้าเดือนบ่ไปสัก เพราะว่าป้าเดือนย้านแพ้น้ำยาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้ว ตามเกิดตามมี อยากให้มีคิ้วก็เขียนเอา ตาก็บ่ค่อยดี ลางเทื่อเขียนคิ้วสูงๆต่ำๆ <laughs> แล้วแต่กรรมแต่เวร <laughs> บ่ได้คิดอิหยังดอก เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทั่วโลก ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบาย เจริญก้าวหน้า ทำมาหากินก็ให้ง่ายๆ เบิดซุอันซุแนวเด้อค่ะเด้อ ให้ราบรื่น เจริญรุ่งเรือง ป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวกัน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหลายดอก ป้าเดือนสิแกงไข่ให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ นี่มะเขือเทศป้าเดือนหั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่หมูสับนำเด้อค่ะ